ยินดีต้อนรับสู่นิยายเสียงฟังเพลิน
เทพกระบี่คืนภพตอนที่ ห้าสิบเอ็ด เสียงสายลมที่พัดผ่านหุบเขาไร้ชื่อนั้น คล้ายเสียงคร่ำครวญจากกาลก่อน ดวงตะวันที่เริ่มโรยแสง สาดประกายสีแดงเลือดลงบนผืนดินร้าง บรรยากาศทั้งภูผาเงียบสงัดยิ่งกว่าวัดร้าง หลินซูยืนแน่วอยู่เบื้องหน้ารอยแยกที่เพิ่งเปิดออกใหม่ แสงสีดำคลุ้งออกมาจากภายใน ราวกับมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในโลกมนุษย์ เขาไม่รู้ว่าภายในนั้นคืออะไร แต่หัวใจของเขารู้ว่ามันคือสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา เบื้องหลังของเขา อวินฉียืนนิ่งเช่นกัน ใบหน้าของนางซีดเผือดเล็กน้อย ตั้งแต่เห็นแสงดำลอยออกมาจากรอยแยก นางไม่เอ่ยคำถามใดๆ เพราะในแววตาของหลินซูมีคำตอบทุกอย่างแล้ว ทั้งความแน่วแน่ ความโศกเศร้า และความรู้สึกผิด แม้จะไม่ได้พูดออกมา แต่ทั้งสองรู้ว่าพวกเขากำลังจะพบเจอสิ่งที่แม้แต่พลังแห่งเซียนสวรรค์ก็ไม่อาจควบคุมได้ หลินซูยกมือแตะที่หินยันที่ฝังอยู่ข้างรอยแยก เขาหลับตาหายใจเข้าอย่างเชื่องช้า พร้อมเปล่งเสียงอันแผ่วเบาแต่สั่นสะท้าน จดจำ คำเดียวที่เปล่งออกไปคล้ายปลุกคลื่นระลอกแรกจากภายในรอยแยก เสียงคำรามต่ำดังก้องเหมือนมาจากใต้พื้นพิภพ รอยแยกขยายตัวทันที เผยให้เห็นเส้นทางที่ทอดลึกลงไปไม่มีสิ้นสุด คล้ายกับทางเดินสู่นรก อวินฉีเอ่ยเสียงเบา เจ้ายังมีโอกาสถอนตัว หลินซูหันมาสบตา เขายิ้มจางๆ ข้าก็อยากทำเช่นนั้น แต่ถ้าข้าไม่ลงไป โลกนี้จะไม่มีใครกล้าจำ คำพูดนั้นทำให้อวินฉีเงียบ นางรู้ดีว่าโลกทั้งใบพยายามลืมเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ลบออกจากตำรา ลบออกจากจิตใจ ลบออกจากประวัติศาสตร์ และลบออกจากแม้แต่บทสวดมนต์ในวัดพุทธและวัดเต๋า แต่ความลืมไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นหายไป หากแต่ทำให้มันเน่าเสียลึกลง รอวันปะทุ เมื่อหลินซูเหยียบย่างลงในรอยแยก แสงรอบตัวก็เปลี่ยนเป็นเงา เสียงภายนอกหายไปทันที ทุกอย่างกลายเป็นความเงียบงัน ไม่แม้แต่เสียงหัวใจตนเอง เขาเดินอย่างเชื่องช้าในความมืดที่หนาทึบ ไม่มีแสง ไม่มีผนัง ไม่มีเพดาน มีเพียงความว่างเปล่า แต่แล้วแสงหนึ่งก็สว่างขึ้นเบื้องหน้า เป็นแสงสีแดงของคบเพลิงที่ลุกไหม้อยู่เพียงอันเดียว ตรงนั้นเขาเห็นคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์หิน ชายคนนั้นดูเหมือนคนธรรมดา ใบหน้าเรียบง่าย ชุดสีเทาเก่า ดวงตาหลับลง มือทั้งสองวางซ้อนกันบนตัก เขาดูเหมือนรูปสลักที่ไม่เคยขยับ แต่เมื่อหลินซูเข้าใกล้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในใจ ผู้ใดรื้อฟื้นข้า หลินซูหยุดก้าว หลินซูผู้เดินทางระลึก ชายผู้นั้นลืมตาขึ้น ดวงตาเขาสีดำทึบ ไม่มีแววสะท้อนแสงหรืออารมณ์ เจ้าไม่ควรรื้อข้า ข้าไม่ต้องการมีอยู่ ข้าคือความผิดพลาดที่แม้แต่สวรรค์ยังอยากลืม หลินซูตอบเสียงหนักแน่น แต่เจ้ามีอยู่ และเจ้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำในยุคนั้น ชายผู้นั้นหัวเราะแผ่วเบา ใช่ ข้าทำ ข้าทำลายประตูสู่เซียน ข้าทำลายเส้นทางฝึกตน ข้าฆ่าผู้มีพลังจนเหลือเพียงสามลัทธิ ข้าทำให้โลกนี้ลืมตนเอง เสียงนั้นเย็นยะเยือก ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะเต็มไปด้วยการยอมรับ หลินซูก้าวเข้าใกล้ ยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ เจ้าไม่ได้ทำลายเพื่ออำนาจใช่ไหม เจ้าไม่ได้ทำเพื่อกอบโกยความเป็นใหญ่ เจ้าทำเพราะเจ้าเห็นอนาคตที่เต็มไปด้วยเลือด เงานั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ข้ารู้ว่าเส้นทางฝึกตนจะพาผู้คนไปถึงระดับที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป พวกเขาจะลืมศีลธรรม ลืมมนุษยธรรม ลืมว่าอะไรคือชีวิต ข้าพยายามหยุดมัน ข้าทำผิดมากมายเพื่อหวังให้โลกปลอดภัย แต่มันกลับกลายเป็นว่าโลกเลือกจะลืมข้าแทน น้ำเสียงของชายผู้นั้นแฝงความโศกเศร้าแต่ไม่อ้อนวอน เขาไม่ได้ต้องการให้ใครให้อภัย เขาเพียงอยากมีสิทธิ์ที่จะมีอยู่ หลินซูก้มหน้าลงเล็กน้อย การระลึกถึงเจ้าไม่ใช่การให้อภัย และไม่ใช่การรับรอง มันคือการเตือนตนว่าการกระทำทุกอย่างย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย เมื่อสิ้นเสียง บรรยากาศเปลี่ยนทันที แสงสีเทาเริ่มปกคลุมรอบกาย บัลลังก์สั่นสะเทือน เงามากมายเริ่มโผล่ขึ้นจากผืนดินเบื้องล่าง ดวงวิญญาณของผู้ถูกลืม ผู้ถูกสังเวยเพื่อหยุดยุคแห่งเลือด ชายผู้นั้นลุกขึ้นยืน ดวงตาดำสนิทเปล่งแสงบางๆ เจ้ายินดีแบกรับเงาของข้าไว้หรือ หลินซูไม่ตอบด้วยคำพูด เขาชักกระบี่ขึ้น ดวงจิตแห่งการระลึกเริ่มส่องแสง คลื่นปราณจากอดีตกระเพื่อม เส้นทางแห่งการยอมรับความจริงเปิดออก เสียงกระบี่ฟันครั้งแรกดังก้องไปทั่วทั้งแดนร้างแห่งอดีต เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า กลิ่นของพืชพันธุ์โบราณลอยคลุ้งในอากาศ หลินซูยืนอยู่ท่ามกลางป่าลึก สายตาจับจ้องไปยังเส้นทางเบื้องหน้า ดวงตาของเขายังคงเรืองแสงด้วยพลังของกระบี่สวรรค์ แม้ภายนอกจะดูสงบเยือกเย็น แต่ภายในหัวใจกลับเต็มไปด้วยการตื่นตัวสูงสุด เขารู้ดีว่าทุกย่างก้าวที่เขาจะก้าวต่อจากนี้ ล้วนต้องผ่านบททดสอบอันแสนโหดเหี้ยม เบื้องหน้าคือเขาวงกตหินวิญญาณ สถานที่ลับในแดนมรณา ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ หากไร้คุณสมบัติเหนือสามัญ หลินซูยื่นมือแตะพื้นหินอันแห้งแล้ง ร่องรอยของพลังเวทเก่าแก่ยังคงไหววูบอยู่เบาๆ นิ้วมือของเขาขยับเป็นรูปอักขระ ม่านแสงบางเบาปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบ พร้อมเสียงสะท้อนแว่วเบา ผู้ถือครองเจตจำนงกระบี่ฟ้าผ่านได้ เขาเดินก้าวเข้าสู่ภายในอย่างระวัง เส้นทางแคบ คดเขียว และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของกับดัก หลินซูเคลื่อนกายเบาเหมือนเงา กระบี่ในมือกวาดออกทีละชั้น พลังแห่งสายฟ้าและอักขระลมหมุนวนรอบตัว ราวกับลมหายใจของผู้ที่อยู่เหนือโลกหล้า เสียงระเบิดเบาๆ ดังเป็นระยะเมื่อเขาทำลายกับดักโบราณไปทีละจุด ในใจเขายังครุ่นคิดถึงคำพูดสุดท้ายของผู้อาวุโสหลงไป เมื่อเจ้าเดินถึงแก่นแท้ของการรวมจิตกระบี่ เจ้าจะรู้ว่าสิ่งที่รออยู่นั้นไม่ใช่เพียงพลัง คำพูดนั้นเหมือนบ่วงพันธนาการ หลินซูรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังรออยู่ เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หัวใจผ่านความเจ็บปวด ความสูญเสีย และความโกรธแค้น มาเกินกว่าจะย้อนไปสู่ความอ่อนแอเหมือนวันวาน กึก เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง หลินซูเบี่ยงตัวหันกระบี่พร้อม ใช้พลังสัมผัสวิญญาณจู่โจมก่อนที่เป้าหมายจะปรากฏเสียด้วยซ้ำ เงาร่างหนึ่งหลบพ้นปลายกระบี่ฉิวเฉียด ก่อนจะพุ่งเข้าสู่เงามืด แล้วเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น แม้เจ้าจะรวบรวมเจตจำนงได้ถึงสามสาย แต่ในแดนนี้กระบี่เจ้าก็อาจหักได้ง่ายๆเช่นกัน หลินซูหรี่ตาลง เจ้าคือผู้เฝ้าทาง ชายในชุดโคลมดำก้าวออกมา แสงจากดวงตาสีฉาดสว่างวาบในความมืด กลิ่นของเลือดและมารประปนกันจนรู้สึกถึงแรงกดดันที่อึดอัดผิดธรรมชาติ เขากล่าวเสียงเรียบ ข้าจะสะท้อนจิตใจเจ้ากลับมา หากจิตเจ้าหวั่นไหว เจ้าจะตายด้วยกระบี่ของตนเอง ในพริบตากระบี่ฟ้าพลิกกลับ หลินซูเบิกตากว้าง เขาเห็นภาพของตนเองอีกคนยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น กระบี่ที่อยู่ในมือนั้นไม่ใช่เพียงพลัง แต่เป็นความทรงจำ ความเสียใจ ความพยาบาท กึก ก่อนจะแม้แต่ใช้สรีระ แต่หลินซูเริ่มรับรู้ถึงจิตใจของคนที่เดินเข้ามา การโต้ตอบนี้ไม่ใช่การต่อสู้ทางกายจริง แต่เป็นการต่อสู้กับใจ ศึกที่เกิดขึ้นในโลกนั้นไม่เริ่มและจบที่นี่ เท่านั้น หลินซูเริ่มเข้าใจ หลินซูและเงาตัวของเอง ยืนประจันหน้าอย่างเงียบงัน ความกดดันที่แผ่ซ่านออกมานั้น หนาหนักยิ่งกว่าทุกศึกที่ผ่านมา เงาสะท้อนตรงหน้าคือภาพจำลองจากพลังสถิตแห่งห้วงจิตอันลึกที่สุด มันแสดงทุกด้านของหลินซู ทั้งแสงและเงา ความแน่วแน่และความลังเล เจ้าคือข้าหรือข้าคือเจ้า เงาหลินซูเอ่ยขึ้น เสียงของเขานั้นเย็นเยียบ ราวสายลมฤดูหนาวที่กัดลึกถึงกระดูก หากเจ้าปรารถนาเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด เหตุใดจึงยังเวทนาผู้อื่น หากเจ้าใฝ่ฝันถึงจุดสูงสุด เหตุใดยังยึดมั่นในความทรงจำของคนตาย กระบี่ในมือของเงาหลินซูเปล่งแสงสีเลือด แรงกดดันคล้ายคลื่นทะเลสาดซัดใส่หลินซูอย่างไร้ความปราณี ราวกับทุกความรู้สึกผิด ทุกบาดแผลในจิตใจ ถูกกระชากออกมา สร้างเป็นกระบี่แห่งเงา แล้วสะบั้นเขาทีละชั้น จิตข้าจะไม่ถูกแทรกแซง หลินซูคำราม กายเขาลุกโชติช่วงด้วยเปลวอัคคีสวรรค์ ประกายสายฟ้าและพลังวิญญาณจากธาตุทั้งห้าระเบิดออกจากจุดศูนย์กลางร่างกาย เสียงระเบิดสะท้อนดังสนั่นทั่วเขาวงกตหิน แผ่นดินไหว สะเทือน แสงอักขระบนพื้นค่อยๆสว่างวาบ กระบวนท่ากระบี่หนึ่งไร้เงาถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งทว่าในครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงพลัง แต่คือเจตจำนงของผู้ที่ก้าวผ่านพันธนาการของตนเอง เจ้าจะสะท้อนความหวั่นไหวของข้าไม่ได้อีกแล้ว เขากระซิบเบาๆ ก่อนที่ร่างจะพุ่งทะยานสู่เงาตรงหน้า กระบี่ทั้งสองปะทะกัน เกิดเสียงร้องแหลมดังเหล็กพันช้างถูกบดอัด พลังกระแทกแยกสวรรค์ปฐพีให้แยกออกจากกัน เงาหลินซูเริ่มสั่นไหว กระบี่ในมือแปลเปลี่ยนเป็นภาพของคนมากมายที่หลินซูเคยสูญเสีย ใบหน้าของแม่ บิดา ศิษย์พี่หลิงเหยียน และเหล่าศิษย์แห่งสำนักลู่เหยียนผู้จากไป ข้ายังคงเจ็บปวด หลินซูกระซิบ แต่ใบหน้ายังคงแน่วแน่ และเพราะความเจ็บปวดนี้ ข้าจึงต้องแข็งแกร่งขึ้น เพื่อปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่ เงาสะท้อนเริ่มร้าวแตก ราวกับทุกถ้อยคำคือค้อนที่ทุบลงบนกำแพงแห่งจิตวิญญาณ สุดท้ายร่างของมันระเบิดเป็นสายหมอก กลับกลายเป็นแสงจางๆ ที่ซึมเข้าสู่กระบี่ในมือหลินซู เขาหลับตาลง ชั่วขณะที่จิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่ง เขาได้ยินเสียงของท่านอาจารย์ เจ้าผ่านแล้วหลินซู เจ้าคือกระบี่แท้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาอยู่ภายในห้องโถงศิลาโบราณ สลักด้วยอักษรยุคก่อนสมัยราชวงศ์ใด ๆ พลังในอากาศเงียบสงบ แต่ลึกซึ้งไม่อาจวัดได้ กลางห้องนั้นมีกระบี่เล่มหนึ่งปักแน่นอยู่กลางแท่นศิลา มันไม่เปล่งประกาย ไม่เปล่งเสียง ไม่มีแรงกดดันใด ๆ แต่มันคือกระบี่ที่ไร้เทียมทานที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งแดนบูรพา กระบี่อัศจรรย์อสูรเงา หนึ่งในเจ็ดกระบี่เทพหายนะ หลินสู่พึมพำ สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากสงบ กลายเป็นระวังภัยทันที ทันใดนั้น ลมแรงหอบหนึ่งพัดผ่าน ก่อนที่เงาร่างชุดขาวจะปรากฏด้านหลังเขา ในที่สุดเจ้าก็มาถึง หลินซู ชายผู้นั้นสวมหน้ากากครึ่งใบ เส้นผมสีเงินยาวสยาย กระบี่ในมือของเขาไม่ไหวติง แต่กลิ่นอายที่แผ่ออกมานั้น หนักหนายิ่งกว่าภูผาทั้งเจ็ดรวมกัน เจ้าคือจุนเยี่ยน หลินซูเบิกตากว้าง ร่างของชายผู้นี้เป็นตำนาน บุรุษผู้ทรยศต่อสำนักเทพดารา บุคคลที่เคยถือครองกระบี่อัศจรรย์อสูรเงา และหายสาสูญไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ข้ารอเจ้าอยู่เพื่อประลอง เพื่อดูว่าเจ้าคู่ควรหรือไม่ที่จะสืบทอดกระบี่เล่มนี้ เสียงฝีเท้าสองคู่เดินเข้าใกล้ เสียงกระบี่ทั้งสองชักออกในเวลาเดียวกัน ลมแรงโหมขึ้นรอบทิศ สายตาของหลินซูและจุนเยี่ยนประสานกันอย่างไร้คำพูด นี่คือการประลองระหว่างกระบี่สองยุค ฝุ่นทรายลอยสูงเสียดฟ้า เพียงเสี้ยวลมหายใจหลังจากกระบี่ทั้งสองเล่มปะทะกันครั้งแรก ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงกรีดร้องของผู้ชม ไม่มีแม้แต่ลมหายใจของโลกโดยรอบ มีเพียงแรงปะทะของเจตจำนงทั้งสอง หนึ่งคือผู้ฟื้นจากอดีต อีกหนึ่งคือผู้ที่ถูกลืมไปในอดีตกาล แต่ยังไม่เคยพ่ายแพ้ หลินซูหมุนกระบี่กลับอย่างแม่นยำ อ้อมหลบเสี้ยววินาทีของจูวินเยียนที่แทงกลับมาด้วยปลายกระบี่ดำสลับเงิน สายตาทั้งสองไม่กระพริบ ต่างประเมินและดึงดูดพลังวิญญาณจากรอบข้าง เข้าหาตนโดยสัญชาตญาณ เจ้ารู้หรือไม่ จูวินเยียนเอ่ยเสียงเบา ขณะปล่อยกระบี่ทะลุอากาศมาอีกครั้ง ข้าเคยเป็นเหมือนเจ้า กล้าหาญเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง แต่โลกกลืนกินความหวังของข้า หลินซูไม่ตอบ เขาใช้ปลายเท้า ตวัดพลังลมพื้นดิน ให้ลอยฝุ่นบดบังการโจมตี ก่อนจะพลิกตัวกลางอากาศ กระบี่ของเขาฟาดผ่านเป็นครึ่งวงกลมท่าร่างนี้ไม่ใช่ท่าในตำราใด มันคือสัญชาตญาณดิบของผู้ที่ผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วน การปะทะครั้งที่สองดังก้องสถานพสุธา เงาร่างของทั้งสองขยับเร็วเกินกว่าสายตามนุษย์จะมองเห็น ภูผาหินรอบด้านเริ่มแตกร้าว หลายอักขระโบราณที่อยู่บนพื้นแท่น เริ่มเรืองแสงด้วยพลังมหาศาล เจ้าฝึกถึงขั้นรวมจิตห้าธาตุแล้วงั้นหรือ จูวินเยี่ยนคำราม หัวคิ้วขมวดแน่น เมื่อรู้สึกได้ว่าทุกครั้งที่เขาใช้พลังอสูรเงา กระบี่ของหลินซูกลับดูดซับและพลิกกลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เพียงห้าธาตุหลินซูเอ่ยขณะหมุนตัวกลับลงสู่พื้น แต่ข้ายังรวมมันด้วยเจตจำนงแห่งความสูญเสียด้วย ขณะเขาพูด ฝุ่นที่ปลิวอยู่กลางอากาศหยุดนิ่งกลางความว่าง กระบี่ของเขาสั่นเบาๆ ก่อนจะปลดปล่อยประกายเรืองแสงสีฟ้าเงิน สั่นไหวเหมือนน้ำตาของฟ้าสวรรค์ จูวินเยี่ยนยิ้มอย่างเศร้า นั่นคือสิ่งที่ข้าขาดไป ความกล้าที่จะยอมรับการสูญเสีย ไม่ใช่แค่แก้แค้นมัน พูดจบ เขาพุ่งเข้าใส่ด้วยพลังเฮือกสุดท้าย กระบี่ของเขาส่องแสงเหมือนเปลวไฟสีม่วงดำท่าร่างไร้รูปแบบแต่เต็มไปด้วยการคำนวณที่ซ่อนในสัญชาตญาณ เขาไม่ได้ถือกระบี่เพื่อสังหาร แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความแค้นที่แบกมาหลายทศวรรษ หลินซูไม่หลบ เขาสะบัดกระบี่ขึ้นสูงทั้งสองมือ ประกายแสงจากปลายกระบี่เปล่งออกเป็นรูปดอกบัวเงิน ล้อมด้วยเปลวเพลิง พลังของเขาทะลุเข้าไปในทุกมิติ เมื่อกระบี่ของทั้งสองปะทะกันตรงกลางแท่น ทุกอย่างหยุดนิ่ง ไม่ใช่แค่เวลา แต่จิตวิญญาณรอบบริเวณนั้นพลอยชะงักตามด้วย ราวกับทุกสรรพสิ่งกำลังจับจ้องผลของการปะทะครั้งนี้ เสียงแตกร้าวเบาๆ ดังขึ้นจากพื้นแท่น กระบี่อสูรเงาเริ่มเปล่งแสงจางๆ สีเลือดดำบนตัวกระบี่สลายไป เหลือเพียงเนื้อกระบี่สีเงินเทาใสดังจันทราร่างของจูวินเยี่ยนคุกเข่าลง กระบี่ในมือหักครึ่งอย่างเงียบเชียบ ดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่คือ ความสงบข้าอาจไม่ได้ผิด แต่ข้าพ่ายแพ้แล้ว หลินซูเดินเข้ามาเงียบๆ รับกระบี่ที่ลอยอยู่กลางอากาศมาไว้ในมือ พลังจากมันไม่ได้เดือดพล่านอีกต่อไป มันเยือกเย็นเหมือนกระแสน้ำที่ไหลผ่านหัวใจของเขา จูวินเยี่ยน เจ้าไม่ได้แพ้หรอก เจ้าปลดปล่อยตัวเองแล้ว จูวินเยี่ยนยิ้มก่อนจะสลายเป็นละอองแสง ปล่อยเพียงเสียงสุดท้ายลอยอยู่กลางอากาศ เจ้าคือความหวังที่โลกนี้หลงลืมไปนานแล้ว เมื่อเงาร่างของเขาหายไป หลินซูยืนอยู่อย่างเดียวดายกลางห้องโถง กระบี่ในมือเปล่งแสงสว่างจางๆ ก่อนจะดับลง มันพร้อมแล้วที่จะถูกนำไปสู่สงครามใหม่ สงครามที่ไม่ใช่เพียงระหว่างผู้ฝึกตนกับปีศาจ แต่คือสงครามแห่งความจำกับการลืม เขาหันหลังกลับ เดินออกจากห้องโถง ไม่มีการเฉลิมฉลอง ไม่มีเสียงแตรศึก ไม่มีใครรอเขาอยู่หน้าประตู มีเพียงเสียงลมโบราณกระซิบเบาๆว่า จงจดจำข้า
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะ